สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับใครที่กำลังมองหารถตู้เล็กอยู่นะครับ นี่คันนี้ก็เป็นเจ้า Daihatsu Hiace เอส หนึ่งร้อย วี นะครับนะคันนี้ยังอยู่นะครับใครที่ ถามหาถึงรถตู้เล็กครับก็ลองดูคันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่องคาบูนะครับหกร้อยหกสิบซีซีนะครับเกียร์ธรรมดานะ ล้อก็เป็นล้อแม็กครับขอบสิบสามครับภาษีเต็มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถคันนี้อยู่แถวกาญจนาภิเษกครับใกล้เดอะมอลล์บางแคนะครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ้า เอส หนึ่งร้อย วี นี่ถือว่าเป็นรถตู้เล็ก ที่คนยังนิยมกันอยู่นะสำหรับ สายรถกระป๋อนะสายรถตู้เล็กนะเพราะว่าเขานี่อะไหล่หาค่อนข้างง่ายนะยังหาง่ายอยู่ครับถือว่าไม่ใช่ เป็นรถที่เก่าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ใช้ดีด้วยนะครับนะ ผมใช้ตัว เอส หนึ่งร้อย แต่ว่าเป็นปิกอัพอยู่นะครับเป็นรถกระบะ ถือว่าเป็นรถที่ โครงสร้างภายในนี่ทำได้อีกเยอะนะห้องเครื่องเขานี่วางเป็นตัว เค สาม หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ได้นะครับ ก็ถ้าวางเป็นตัวสามเอ้ยเป็นตัว หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นี่คือขับขี่ต่างจังหวัดนี่แบบ มันๆเพลินๆเลยครับนะออกทริปท่องเที่ยวได้สบายครับไม่มีปัญหานะครับ นี่ผมลองมาแล้วนะ โอ้โห แต่ว่าตัว คาบูหกร้อยหกสิบซีซีนี่ถ้าใช้งานธรรมดาทั่วไปก็ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแล้วครับนะถ้าไม่ได้ออกทริป ท่องเที่ยวแบบประมาณว่า ขึ้นเขาลงห้วยแบบหนักๆนะครับนะอันนี้ก็ขับขี่ได้สบายๆนะครับ คือบางครั้งเรา กลัวว่า มันจะไปถึงไหมอะไรประมาณนี้คือไม่ต้องกลัวครับนะหกร้อย หกร้อยหกสิบซีซีเนี่ยมันไปได้อยู่แล้วครับแค่ว่ามันจะช้ามันจะอืดกว่าหน่อยนึงครับถ้าคนที่เคยขับรถ ใหญ่ๆอยู่นะมันก็จะ ไม่ทันใจแค่นั้นนะครับแต่ว่ามันไปถึงแน่นอนครับถ้ารถสภาพแบบดีๆนะแนะนำให้ไปดูรถกันด้วยครับไปดูเครื่องยนต์ไปลองขับลองเทสดูก่อนครับว่า รับได้ไหมมีจุดไหนที่ต้องซ่อมบำรุงครับก็ว่ากันไปนะครับนะสำหรับรถตู้เล็กแบบนี้นะครับป้ายทะเบียนเป็นป้ายเขียวนะครับป้ายเขียวนี้ก็คืออยู่ในตระกูลรถตู้บรรทุกนะครับข้างหลังจะไม่มีเบาะนะสายแคมปิ้งนี่คือสามารถ เอาที่หลับที่นอนเนี่ย เครื่องใช้เครื่องครัวอะไรเนี่ยได้เลยครับจับยัดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าไม่ต้องยึดน็อตนะครับนะแต่ว่าใครที่จะเอาเบาะใส่นี่คือ ใส่ได้นะถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ <laughs> ได้ครับใส่ยึดน็อตมันก็ติดนะครับแต่ว่าเวลาโดนเจ้าหน้าที่รายทางตรวจเนี่ยมันมันจะไม่ตรงครับไม่ตรงกับประเภทรถแล้วก็จดทะเบียนไม่ได้นะครับเอ้ยต่อภาษีไม่ได้ครับนะก็ต้องใช้รถให้มันถูกประเภทด้วยครับบางครั้งนี่มันเรื่องใหญ่เหมือนกันนะถ้านายตรวจเขามาเจอนะครับนะว่ามันมันไม่ตรงกับรายละเอียดรถที่ระบุนะครับก็ระวังนะอันนี้ผมแนะนำไว้นะครับสำหรับใครที่ ใช้รถตู้นะครับถ้าเป็นป้ายฟ้าอะไรประมาณนี้คือได้ครับนะข้างหลังมีเบาะได้ป้ายดำคือตัวหนังสือดำมันนะ ผมผมชอบเรียกเรียกเป็นป้ายฟ้า อันนี้คืออันนี้เป็นป้ายเขียวผมจะเรียกเป็นป้ายเขียวแต่ตัวหนังสือก็เขียวนะก็ เอาเป็นที่เข้าใจกันครับอันนี้สวยครับผมยังอยากได้นะตัว เอส หนึ่งร้อย นี่ ถือว่า ข้างในก็กว้างด้วยนะครับไม่แคบนะไม่แคบถ้าเป็นรุ่นเก่าๆพวก เอส แปด เท่าไหร่เนี่ยตระกูลแปดสิบลงไปเจ็ดสิบลงไปสามสิบไปยิ่งเล็กเข้าไปอีกครับคือรุ่นเก่ากว่านี้ ยิ่งเลขน้อยกว่านี้คือจะยิ่ง ยิ่งเล็กอะขนาดความกว้างนะครับหมายถึงความกว้าง จากซ้ายไปขวาอะไรประมาณนี้มันจะแคบแต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย มันก็เลยทำให้สามารถวางเครื่องตัวที่ เป็น เค สาม ที่ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงได้ครับตัวตัวเก่าๆถ้าเป็นรุ่นตัว เอส แปดสิบ เท่าไหร่ลงไปเนี่ยมันจะ มันจะแคบครับแล้วมันวางเครื่องที่มันใหญ่กว่านี้มันก็จะคับหน่อยครับต้องใช้ช่างที่มีฝีมือครับแต่ถ้าเป็น เอส หนึ่งร้อย เนี่ยคือวางได้สบายเลยครับ ก็ราคาค่าวางก็ตกอยู่ประมาณ สามหมื่น ครับนะตีไปประมาณ สามหมื่น ที่ผม ทำมานะครับที่ผมทำมาผมก็เปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนจาก หกร้อยหกสิบ ซีซี ครับ คือจริงๆผมก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาแล้วแล้วผมก็มาวางใหม่อีกทีนึงเป็นตัวตัวนี้ผมวางเป็นเครื่องตัวที่สองแล้ว นะสำหรับการวางเครื่องนะเจ้ารถกระป๋อแบบนี้นะครับก็ วางได้ครับก็ เวลาเราวางอ่า วางเครื่องใหม่เนี่ยเขาก็จะมี อ่าเลขมาให้ด้วยนะครับตอนที่เราไปซื้อเครื่องนะอย่าลืมขอมานะครับไม่ใช่ไม่ใช่เอามาจากเครื่องนะครับไม่ได้ขอไอ้ใบพวกอะไรใบเสียภาษีใบเสร็จนะอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเวลาเราไป อ่าแจ้ง แจ้งอ่าวางเครื่องใหม่เนี่ยเหมือนเอาลงเล่มเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะต้องใช้พวกรายละเอียดพวกนั้นด้วยครับพวกบิลอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าเราเสียภาษีมาถูกต้องครับนะไม่ได้ เป็นของอ่าหนีภาษีอะไรประมาณนี้นะครับผมเข้าใจว่าจะประมาณนั้นนะเพราะว่ามันต้องใช้ใบเสร็จนะครับ แล้วก็มีเลขเครื่องด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่อยากจะวางเครื่องนะ เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดใหม่แบบ แบบอะไรแบบชัดเจนอีกทีนึงกันนะอันนี้ผมพูดไปก็ นึกไปไงมันไม่ได้เขียนไว้มันก็อาจจะใช้ศัพท์ที่ว่ามันจะงงๆหน่อยนะแต่ก็คิดว่าคงเข้าใจแหละครับนะ ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับนะสำหรับคนที่ชอบรถเล็กรถกระป๋อเพิ่งหันมาชอบนะครับบางคนนี่ อ่ายังไงอ่ะเล่นรถใหญ่ อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็วันหนึ่งมาเจอรถเล็ก เฮ้ย อันนี้มันขับแล้วมันแบบ มันมี มันมีสไตล์อะไรประมาณเนี้ย เหมือนมันก็ไม่ได้ อะไรอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นรถที่แรง ที่เท่ ที่สวย เหมือนหรูหราอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นรถที่แบบคลาสสิกอะ ขับแบบชิลๆ feel มันจะแบบได้อีกอารมณ์หนึ่งครับ สำหรับใครที่ชอบรถแนวนี้นะครับ อันนี้มันเป็นรถทางเลือกแบบคนที่ใจรักจริงๆนะครับนะ ไม่ได้รักที่เครื่อง ไม่ได้รักที่ความหรูหราอะไรประมาณนี้นะ รักใน ในที่มันเป็นมันนะครับนะ อันนี้ก็ต้องใช้คนที่ชอบเท่านั้นครับ ถึงจะรู้ feel นี้นะครับ ขอฝากไว้แล้วกันครับ เราเจอก็มาชี้เป้ากันนะ เผื่อบางคนกำลังมองหาอยู่นะครับ รถประเภทนี้มันใช้งานได้ อ่า อเนกประสงค์เลยนะครับนะ ขับขี่เข้าในซอย ขนของนะครับนะ พวก พวกช่างแอร์เนี่ยใช้แบบนี้ดีเลยครับ เวลาเอาขับไปบริการลูกค้าต่างๆนะครับ ก็อุปกรณ์ใส่ไว้ในรถเลยครับ ไม่เปียกแน่นะ เป็นรถตู้แบบนี้ไม่เปียกแน่นอนครับ พอถึงก็ลงนะ แล้วก็หยิบอุปกรณ์ครับ ขับขี่ง่ายคล่องตัวด้วย หาที่จอดง่ายๆด้วยครับ ในกรุงเทพนะ หรือว่าพื้นที่ในเมืองครับนะ ไม่ลำบากครับ กลับรถก็ง่ายด้วยครับ พวกที่ผมเคยเห็นนะ เอาไว้ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะ พวกช่างแอร์ พวกรับปะยางนะ เหมือนประมาณเครื่องที่อ่ะ แล้วก็พวกร้านแบต ร้านซักรีด ตัดขนสัตว์ แล้วก็ แล้วก็อะไรล่ะ พวกทำฟาร์มปศุสัตว์ อะไรประมาณนี้ครับ ไปฉีดยาให้วัว อะไรประมาณนี้ที่ว่าต้องขนของไว้ในรถ แล้วก็เอาไว้ในรถเลยก็ได้ประมาณนี้ เอาไว้ในรถเลย คือไม่ต้องเอาขึ้นเอาลงครับนะ ถึงเช้ามาทำงานก็ขับไปได้เลย พร้อมให้บริการนะครับ แบบนี้สะดวกมากครับ รถเล็กๆ รถตู้แบบนี้นะ ก็ฝากกันไว้แล้วกันนะครับนะ บางคนอาจจะมองว่าแพงนะ แต่ว่าถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับนะ รถมินิคันเป็นหลายๆล้านเนี่ย ก็ยังมีคนซื้อเลยนะ เอามาเปรียบเทียบกับรถกระบะธรรมดา เขาบอกว่า โอ้ย รถมินิซื้อมินิคันหนึ่งซื้อเบนซ์คันหนึ่งนี่ซื้อรถปิกอัพได้ตั้งหลายคันนะครับนะ แต่ก็มีคนซื้อครับ <laughs> มัน มันแล้วแต่ สภาพคล่องทางการเงินของแต่ละคนนะ อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้ครับ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ความพึงพอใจแต่ละคนนะครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ